มามามา
แล้ว มาแล้วญาติโยม มาจอยมาเยี่ยมแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จะพากันออกนอกบ้านแล้วทีนี้ พี่สายก็ไปใส่ถุงทงถุงเท้าสายก็ไปใส่ถุงทงถุงเท้า จอยก็ นุ่งเกงขาสั้น ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนุ่นเดเต้เลยค่ะ ใส่แต้รอละ ไปหาซื้อของดูของกันสักหน่อย เอาไม้เท้ามาอันหนึ่ง เอาไม้เท้ามาอันหนึ่งเนี่ย แล้วพี่สาย
ไม้เท้าอืม
ไม้เขย่ง นั่นนะ จะไปออกข้างนอกกัน <laughs> ไม่อยากใส่รองเท้าแตะออกนะคะแล้วแว่นตานะเอาไปไหม
อ่า เอาเอาไปแล้วอันนั้นเอาไปหันอืมไป
เอาไปเลย ไป เตรียมตัวทีนี้ ไม้เท้าที่เอาถือไป เผื่อเดินนานเอาไว้ค้ำ
เออ
มา
ไปไป
ไปไป เอาไปค้ำซื่อๆ ค้ำตัวเองอะนะ
อืม
โอ้ฝนมืดมาทุกคน
อันนั้น
ไปเตรียมตัว
บ่ได้ปักแล้วเอาไว้ให้เธอนั่งไปค่ะ
ใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อยืดเสื้อยีนคู่กัน
เออ
<laughs> ยีนจีนจางยีนนี่
เออ
ก็ทุกคน ทางนี้จอยก็ไม่ได้ไปมาเกือบสามเดือน
บ่ได้ไปดนนั่นวะอืม
ใช่เกือบสามเดือนเนาะ go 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 นะฮะ
อืม
บอกทางกันนะชิงเงชิงเงกันใหญ่
บ้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ไม่รู้จอยได้ยินเสียงตืดตืด
เออนั่นน่ะ
ใหญ่เลย
ก็คือจั่งเพิ่งเปลี่ยนหน้าต่าง
เอาเปลี่ยนอีก
มาเฮ็ด ฉาบใหม่จั่งซี้จ้ะโอ้
อาจจะรั่ว
ไม้เขาเห็นเขาเฮ็ดก็สินั่นอีกเดะบัดนี้
อยากทำมั่ง
อยากเฮ็ด เพราะว่ามันมันอันนั้น มันร้าวหม้องหนึ่งแต่ก็บ่ได้ร้าวคักอะนะ
อืม ใช่ไหม ไม่ <laughs> ไม่ชอบเลียนแบบอ่ะ
อืม
นานละไม่ได้มานี่ เราจะไปบูธกันทุกคน
อืม
ที่เนสปรา ฝนก็โอ้ยเนาะพี่เนาะ
อืมฝนก็สิจอบมา
รถก็จะมาจักรยานก็ด้วยน่าจะบนพัดเนาะยังมาตามเราอาเบาอะไรเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย
<laughs>
ดู บ่นเขาเพื่อนๆ ถ้าเจอพ่อใหญ่ไมเคิลกับพี่แอนดี้นะบ่นใหญ่นะพี่เนาะ
เออเออ
เนี่ยขับบนพัสสิเนี่ย คนก็ไม่มีใครเดินอย่างเงี้ย แอนดี้อ่ะ นี่บูธเราจะมาบูธกัน โอ้นะว่าเขาเกาะกันพี่ดูดิ
อืม
มอไซค์เนี่ยป้าแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวละไปกางเกงดึง กางเกงลงไง ขยุ่มขยุ่มขยุ่มเออสไตล์ใหม่ ไม้ก็ถืออย่างนี้นะคะทุกคน เอามาไว้เท้ายามที่แบบ ไอ้นี่เราแต่ว่าไม่เดินเร็วค่อยๆเดินอืม
เออ
ค่อยๆเดินไม่เดินเร็ว
ตอนเราไปได้
รถรถไม่เยอะเนาะวันนี้เนาะ
อืม
จะไปบูธกันจ้ะบูธตรงนี้ใหญ่อยู่นะทุกคน จอยกับพี่สายก็เข้ามาหาดูพวกครีมกันแดดจ้ะทุกคนแล้วก็จะมาดูน้ำตบของยี่ห้อ Eucerin นะเพื่อนๆไม่มีจ้ะนะจะมีแต่พวกเซรั่มแล้วก็ครีมบำบำรุงผิวอย่างอื่นนะทุกคน จอยต้องพากเอานะข้างในนี้เพราะว่า เพลงจ้ะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ พี่สายก็ได้แล้วจะเซรั่มตัวนี้เนาะแต่ของจอยอะจอยสั่งในเว็บไซต์จ้ะของ Boots นี่แหละเว็บเว็บไซต์ Boots อะจอยสั่งไอเนี่ยนี่ตัวนี้นะทุกคนตัว สาม ดี เนี่ยนะ จอยจอยจะใช้ตัวนั้นเมื่อก่อนจอยก็ใช้ตัวเดียวกับพี่สายนั่นแหละแต่ว่าจอยไม่ค่อยใช้บ่อยหรอกจอยใช้ไปหลายตัวเพื่อน จอยใช้มั่วยามมีเงินก็ซื้อดีหน่อยยามไม่มีเงินก็ซื้อของถูกเงี้ยจ้ะทุกคนนะผัดเปลี่ยนกันไปถ้ามีเงินก็จะซื้อแบบว่าทีละ สามขวดเอาไว้เลยเพราะว่าเราซื้อสามขวดจ่ายแค่สองขวดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะ ทีนี้พี่สายก็ได้ไปแล้วจ้ะ ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมไม่ค่อยเอามาลงหรือว่าเขาขายหมดเราก็ไม่รู้เนาะพี่สายก็อ่านดูอยู่จ้ะนี่ จอยก็ซื้อไปละของจอยมันมีอยู่สามอันแล้วอันนี้ที่จอยจะซื้อ ลองซื้อของยี่ห้อนี้ไปเพิ่มจ้ะวันนั้นจอยก็ไปซื้อกับพี่แอนดี้ที่ ที่บูธที่เมืองยอร์กอยู่เพื่อนๆครีมกันแดดยี่ห้อนี้แต่มันไม่มีไอ้ ไอ้ที่ว่าสีม่วงแถบสีม่วงไงนะครีมกันแดด จอยก็เพิ่งเพิ่งซื้อมาใช้เหมือนกันทุกคน เมื่อก่อนก็ไม่เคยใช้หรอกไอ้ยี่ห้อครีมกันแดดยี่ห้อตัว ตัว L ขึ้นอะนะของของ Eucerin ก็นานๆใช้ทีจ้ะ จะไป Marks Spencer หน่อยจ้ะทุกคนไปหาดูดอกไม้ จอยจะไป ไปดูคุณย่าโจนไปเยี่ยมคุณย่าโจน ดูดอกไม้สิ เพิ่งออกมาจากไอ้บูธไปซื้อครีม อยากได้น้ำตบอ่ะน้ำตบน้ำตกที่ไหนน้ำตบอ่ะน้ำตบที่ว่าเอาไว้ แต่งนุ่งแต่งหน้าทุกทุกคน เอาดอกกุหลาบเนี่ยแหละทุกคน ดอกกุหลาบไป มีดอก sunflower ด้วย สวยนะ
เออกล้วยไม้มีแต่อันสวยๆ
เอาเนี่ยเราไปให้ยายย่าชอบสีเหลือง
แม่นแล้วชอบสีเหลือง
บลูเบอร์รี่พี่ ไม่ถูกนะเนี่ย
แม่นทั้งถาดนี่นะห้าปอนด์
เออ
ถูกนะ
อันนี้มันไม่ได้ซื้ออย่างนี้ไปให้จอยต้องซื้อเป็นขวดอะเล็กๆอะพี่
เออ
เพราะว่าอันนี้แหละถูกอะ
ถูก
แต่ของจอยยังเยอะอยู่ไง
เออ ห้าปอนด์ถือถือว่าถูก
อันนี้อันข้างบนที่เล็กๆห้าปอนด์
เออแต่ว่านี่หมายถึงว่าตัวนี้ห้ากว่านี่
เออได้เยอะกว่า
เออ
บลูเบอร์รี่อะไรก็ได้เยอะ
คนละไซส์
ใช้ไม้เท้าด้วยจ้ะทุกคน มันจะได้ลงแรงขาไม่เยอะเนาะ
อ่า
จอยถอดเสื้อออกเลยทุกคน หนาว พี่พี่ชายหนาวจอยร้อน เออถอดออกเลย เหงื่อเหงื่อแตกเพื่อนๆไม่ได้หรอก ไวทองอะ จะไปแมคโดนัลล์ทุกคน เดินถือไม้เท้าด้วยนะคะรองเท้าด้วย ช่วยพยุงไปเรื่อยๆไม่รีบ เนี่ยพากันมากินละ หาของกินเพื่อนๆ ที่แมคโดนัลล์นะเด้สองคนน่ะนั่นก็หนาวอะไรนักหนาไม่รู้น่ะ
หนาวได้นี่เออ
นี่ร้อน
ไว้ลงว่าห่อนมันมา
ร้อน
เฮ้ย
เอ้ย จอยก็นั่งรอพี่ทรายจ้ะพี่ทรายก็ไปสั่งอาหารนะทุกคนนะ คนก็ไม่ค่อยเยอะจ้ะวันนี้เงียบๆ นั่งรอตาจอยแดงข้างหนึ่งเพื่อนๆมันเป็นเอ่อลมเป่าแล้วมันก็แบบว่าระคายเคืองตาจะฝุ่นอะไรเข้าอย่างเงี้ยมันเลยแดงข้างหนึ่ง เดี๋ยวกลับไปบ้านจอยจะไปหยอดไอ้นี่หยอดยาหยอดตาจ้ะนะเพราะว่าถ้าตามันแห้งอะ ลมมันพัดมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นต้อลมอะเพื่อนๆจอยรู้สึกว่าจอยจะเป็นต้อลมอยู่นะ เพราะว่าสังเกตดูแล้วพอเราอายุเยอะเราโดนแดดโดนลมบ่อยๆเราก็จะเป็นต้อลมนะเห็นไหมตาจอยอะแดงอยู่ ข้างเดียวนะ นั่นแหละจ้ะขยี้มันบ่อยมันก็ ยิ่งแดงพี่สายก็ได้มาแล้วจ้ะเราก็กินเหมือนกันจ้ะทุกคนนะ กินเหมือนกันไก่ก็เหมือนกับว่า เขาเรียกไก่อะไรไม่รู้เพื่อนๆแต่มันอร่อยดีอยู่พี่สายก็เลยเอาแบบ ไอ้ซอสพริกมาคนละสองอันจอยก็น้ำมีน้ำโค้กของพี่สายก็น้ำส้มจ้ะทุกคนถ้าจะกินอะไรทอดๆก็คือต้องมีน้ำโค้กจอยไม่ค่อยกินน้ำโค้กบ่อยนะจอยจะบอกไว้ก่อน นานๆที่จอยจะกินทีนะส่วนใหญ่จอยจะไม่ค่อยกินพวกน้ำอัดลมเท่าไหร่จ้ะทุกคน ถ้าถ้านอกจากว่ามาอย่างเงี้ยจอยถึงจะกินแต่ก็แต่ก็กินไม่หมดนะดื่มไม่หมด ก็เหลือครึ่งแก้วอย่างเงี้ยเนี่ยจ้ะหมดแล้วทุกคนเอ้ย จะไปเยี่ยมญาติโจรกันละทีนี้ทุกคน
อืม
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
นี่ยังมันของบาลีตัวนี้นะ
เอออันนี้แห้งแล้วนะ
อืมกำลังจะได้แก่แล้วไงอีกก็กำลังได้เกี่ยวแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เหลือง ใช่ไมเคิลก็จะขับรถไถทีเนี้ย
อืมนั่นแหละ
โอ้โหสนุกใหญ่นางชอบ
อืม
ไอเรานี่ก็มันก็ภูมิแพ้เนาะ ก็จะไอ้นี่ทุกคน ฝุ่นฝุ่นผงอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็น hay fever ค่ะจักรยานปั่นเนาะ อันตรายนะพี่เนาะ
อืม
รถอย่างเงี้ยมาเร็วๆเงี้ยเขาไม่รู้อะ ได้ครีมละพี่สายก็ได้ของพี่สายละ
อืม
ของจอยจอยก็ได้ของจอยแต่ว่าจอยอยากได้น้ำตบอะ น้ำตบน้ำตบอะทำให้หน้ามันแบบไอเนี่ยของยูสลีนนะไม่มี หายากทุกคน ไม่ไม่เป็นไรหรอกเราได้ในสิ่งที่เราแทนกันได้อยู่
อืม
น้ำตบก่อนน้ำในก๊อกตบใหญ่ บอกแอนดี้ไงเธออยากได้อะไรนะแต่ก็พูดว่าน้ำตบนะภาษาไทยนะ
เออ
น้ำตบ น้ำตบ น้ำตบหรือน้ำน้ำตกนะว่าอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่น้ำตก น้ำตบอะตบอย่างเงี้ยตบอย่างเงี้ยตบเปี้ยเปี้ยอย่างเงี้ยเหรอเออ
อืม
มันมีด้วยเหรอน้ำตบเปี้ยเปี้ย เออเดี๋ยวตลกหัวจอยอะ นางก็คิดว่าจอยพูดผิด นึกว่าพูดคำว่าน้ำน้ำตก
อืม
เขาบอกว่าน้ำตกที่บูธมันมีด้วยเหรอวะ พี่ทรายพาจอยขับรถไปเยี่ยมย่าโจน ทางไปบ้านย่าโจนนะเนี่ยทุกคน
อืม
นี่แหละ แคบๆทางแคบ
ทางแคบทางเดียว
จอยเคยมาครั้งหนึ่งทุกคน ตอนที่ว่าพี่ทรายพาจอยไปขน
เออตอนเคยมาตอนนั้น
สม สมสมบัติ
ของคุณยาโจรที่
อืม
ตอนช่วงยาโจรใหญ่ไปอยู่กับพวกปีเนาะ
ใช่ จอยก็มาขนเอาไงมาเลือกเอา ดูข้าวสิทุกคน ทุ่งเหลืองๆนี่ข้าวบาเล่คือข้าวสาลีก็ไม่รู้
เอาบาเล่นี่ค่ะแบบนี้
ใช่ไหมอันนี้อันนี้สาลีมั้งนี่ฝั่งนี้
เอาสาลี่
อืม
เอาบาเล่สิมีขน
อืม
จะเป็นคนขน
แล้วเม็ดจะเล็กกว่าข้าวบาเล่เนาะ
เอาบาเล่เขาสาลี่ตอนนั้นเขาสาลี่สิมีขน
ใช่ไหม อันนี้บ้านหลังนี้จะใหญ่เนาะหรือออฟฟิศก็ไม่รู้ เหมือนคฤหาสน์เลย
เป็นบ้านแล้วก็มีหลาย แยกต่อๆกันนะแม่
คล้ายๆคล้ายๆแฟลตมะ
เออหลายๆเจ้าจะเป็นบ้าน
อืม
บ้านผู้ดีเก่าบ้านใหญ่เนี่ยนะเอามาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก
จ้ะ อืม นี่แต่บ้านเก่าๆนะอยู่แถวเนี้ยทุกคน เนี่ย
ล็อกนี่ก็ได้
ลม ลมแรง นี่มาถึงแล้วหมู่บ้านที่คุณย่าโจนอาศัยอยู่ทุกคน เราไปดูบ้านคุณย่าโจนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนเขาเช่าอยู่แล้ว
เข้าเออเจ้าเข้า
เออเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวุ่นวายนอกจากตอนที่เราจะไป ให้เขาทำค่ะ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะพี่แค่นั้นแหละเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็บริษัทไปดูให้พวกพี่นะ
งานบริษัท
เออพวกพี่สายไม่ต้องไปยุ่งยุ่งวุ่นวายอะจ้ะ นี่แหละหมู่บ้านที่ย่าโจนอยู่ เราเลี้ยวไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอบ้านย่า
แม่นบ้านยาไปทางนั้นแต่ว่าไปอันสุสานทางนี้
เออไปทางนี้ อือฮึ เราไปหาคุณย่าที่สุสานทางนี้ พี่สายบอก
อันนี้ภาพประจำหมู่บ้านเพิ่น
ที่ว่าพวกพี่มา
แม่อันนี้แล้วมาเลี้ยงมานั่นอยู่นี่
อืม ถ้ายิ่งอยู่ข้างบนนี่ยิ่งแพงไม่ใช่เหรอบ้านพี่เห็นเขาบอก จริงไหม
แพงอืมอันนี้ก็แพงคือกันนะ
ใช่ไหม
ขวามือนี่นะแพงกว่าหมู่
อืม มีแต่หลังใหญ่
นี่เราจอดตรงนี้ แล้วก็เดินลัดไปนี่
อ๋อ เอาเราจอดตรงนี้ได้เหรอ
แมน
อ๋อนี่โบสถ์ใช่ไหม
เออ
อ๋อที่พี่มานี่โบสถ์
นี่ละโบสถ์ที่นั่น
โอเค
ที่เฮ็ดงาน
หอมอ่ะพี่
หอมบ่
หอม
อืม
หอมหอม
บางพันธุ์ก็หอมบางพันธุ์ก็บ่หอมเดะ
ว่า
อืม
ทำไมกันเป็นดอกไม้จอยเนี่ยน่าจะ อะไรสุสานใช่ไหมสง
โอ้ยก็ของเขาเจ้าแหล้วเนาะคน important
ใช่ไหม
อืม
เดินไกลอยู่นะยาย
เออไกลๆแล้ว
เอาเจ้าเปิด
นี่ลัดออกไปนี่หมายถึงว่านั่นมันติดกันอยู่แต่ว่าก็ไกลสำหรับเธอไง
เออ ไม่ไกลหรอก
เฮ้ยเธอว่าหญ้าหญ้าบ่ได้อยู่เทิงต้นนี่นะพู้นอยู่ปลายพู้น
เออเหรอ
<laughs>
เออต้องปิดด้วยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็มีรถคนเข้าออกด้วย
เออเขาว่าเป็นหม้องจอดรถเขาเจ้าเดะนี่หลังของบ้านหลังนี้นี่
เออหลังบ้านใช่ไหม
เออแต่กี้ย่าเลาจอดหั้นน่ะนั่นจอย
เออ
หมู่เลาเช่าแต่เขาเซาเช่าแล้ว
เออ
เราก็เลยบ่ได้มาจอดไงเออจั่งว่าพี่พาเลาลัดหั้นนั่งก่อนจั่งซี้นะแล้วก็จั่งมาไปฮอดหั้นก็นั่งอีกจั่งซี้นะ
อืม
<laughs> ป๊าดฝนตกแรงเดะนี่
ใช่
ป๊าด
อู้แฉะยาโจรเปียกแล้ว
เออ
ยา
ไปนั่งพักก่อนก็ได้ซ้ายมือมันมีเก้าอี้อยู่
โอ้ย ไปแล้วเราค่อยเดินเอา
เพราะคุณย่าอยู่ทางนู้นเกือบสุดท้ายทางนู้นนู่น
ไม่จะนั่งตรงนี้เนาะ
เออมันมีเก้าอี้อยู่ทางนู้นก็มี
ก็ตรงนี้ก็คือไม่ต้องพี่เห็นว่าไม่ต้อง ใช้ไม้ละไม่ต้องเดินอย่างนี้เอาแต่เดินเร็ว มากไม่ได้มันจะปวดขาทุกคน
อืม
ก็ที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะพี่เนาะ
แม่นก็บ่ใหญ่เท่าใด
แต่ที่ทัดใหญ่นะ
อืม
ที่ทัดใหญ่อยู่
หยีหน้าหยีตาเลยเพราะว่ามันแดดแล้วตอนนี้
ใช่
แต่ว่าหั้นหนาวญ้อนลมนั่นเดะ
ตาเด้อ จอยก็ตาแดงด้วยทีนี้
เออ ลมพัดไง
อืม แต่คุณย่า
สุดพู้นแหล้ว
<laughs> ทำไมไปเลือกอยู่ไกลจังย่าโจรเนี่ย
บอก บอกแล้วว่าอยู่สุดพู้น
เอ้าย่าโจรมาเลือกอยู่ไกลเลยน่าจะเลือกอยู่ข้างบนนี่นะ
อืม อืม
ย่าเนี่ยฮะ อุตส่าห์นี่เดินได้มาเยี่ยมนี่ไปอยู่ไกลจังคุณย่าโจร
<chuckles>
พูดหยอกให้คุณย่าหัวเราะ
เออ อืม
สไตล์ของจอยก็พูดหยอกให้คุณย่าหัวเราะอย่างนี้แหละทุกคน
อืม
เสียงเวียนเลยนี่
แม่นโรงเรียน
คุณย่าโจรไปเรียกอยู่ไกลอยู่ตรงสุดเลยไหม ย่าโจรมาเยี่ยมแล้วนะจอยมาเยี่ยมแล้ว
เออ พาจอยมาเยี่ยมแล้วเด้อคุณย่าโจน แต่บ่ได้เห็นย่าโดนเพราะว่า ขาหักก่อนย่าตายอีกเนาะจอย
ตอนนี้ เออใช่
ขาหักก่อนย่าเสียอีก
อันนี้ครั้งแรกที่มาเยี่ยมย่าโจรมาเยี่ยม
เออ
มาเยี่ยมกัน พอมาเยี่ยมก็เดินขายังเดิน
ขากระเพกอยู่
อยู่ขากระเพกแต่ก็ยังก็เดินได้แต่
เออก็ได้เออก็ดีกว่าเดิมไงหมายถึงว่าก็
เออ เออ
ดีกว่า เดินไม่ได้นะ <laughs> ดีกว่าเดินไม่ได้ตอนนั้น
ใช่ ใช่เอาดอกไม้สีเหลืองมาฝากคุณย่าด้วย
เออ ตอนนั้นเดินไม่ได้ไง
มารับด้วยไงเดินมาถึงแล้วเนี่ยแวร์อยู่
เออยาแล้วก็สิ
ไหนอะ
ก็มีมากอดแต่พูนสุดท้ายก็ยังว่าพูดจักก็มาสุดท้ายพูน
สุดท้ายยังไม่ถึงอีกเพื่อนๆดูเลยโอ้โหสุดท้าย คำว่าสุดท้ายไปเลือกอยู่ไกลยังเลยเนี่ยฮะ
ว่าสุดท้าย
สุดท้ายอะอยู่ไกลนะเนี่ย รถขึ้นเนินนี่แหละ
แม่นตอนกลับก็สิขึ้นเงินแล้วก็สิแบบยาโจรเออมันคือไกลแท้ยาว่ะ
มัน เออ
สมัยตะกี้คือจังบ่ไกลเพิ่นว่าแล้วเพิ่นเว้าเล่นน่ะนะ
ใช่ ใช่ โอ้นั่นนะไม้กระเข็นใหม่ๆนั่นเหรอ
เออนั่นละไม้กางเขนน่ะ
แต่ยังไม่ได้ทำ
ยังยังให้มันดินอู้ยุบหลายเดือนอยู่
ไม่ใช่ทำ นะ
แม่นลง
เออ ไม่ดินเดี๋ยวเขาทำนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเป็นไม้กางเขนตลอดคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำ
อืม
คือดินเนาะดินมาซุดตัว
ให้ให้ให้ดินมันอยู่ตัวก่อน
เออ เอาไปใส่ตัวนี้ดินยุบตัว
โอ้แดดรับแล้วแดดแดดแดด พี่มักแดดเด้จอยบ่ค่อยมักปานใด
ตาหัวล้าน ยิ่งทำผมทีนี้ยิ่งหัวหัวหัวล้านใส่แย่งเลย ทีนี้ก็ตอนขากลับว่าจะให้พี่ชายกุ้ง
<laughs>
ขึ้นขึ้นกุ้งพี่ชายจะขับ
เออ
ล้มตะคุบตะคานนะฮะ นี่ใช่ไหม
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะโอ้ยลมพี่น้องมาทางนี้แฮงลมคักเด้จอย
โอ้ย ยิ่งลงมาถึง
มามามา
แล้ว มาแล้วญาติโยม
ไป เออ
มาจอยมาเยี่ยมแล้วเนี่ย
<laughs> จอยมาเยี่ยมแล้วคุณย่า คุณย่าขา
โอ้ นี่ เอามาเยี่ยมแล้วนะคะ โอ้ เสื้อวางไว้ข้างบน
ตั้งไว้ก็ได้ตัว
มาเยี่ยมแล้วนะคะ
ไม่มีที่อันนั้นเนาะไม่มีที่รับไว้ โอ้ลม
ทุกคน เราก็ออกมาจาก สุสานแล้ว
มันจะเรียนตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวได้เหรอ
เย่ได้
แล้วแต่พี่เลยตำนานแบบบ้านเก่าแก่เยอะหรือเปล่า
ว่ารู้คือกันแต่ว่าเขาเอิ้นเขาก็เอิ้นว่าพอชที่กันว่ามันพอชหม่องใดนะ
เออ เออจอยก็คิดอยู่
ว่าพอชมันก็เลยแพงว่าซั่น
อืมเยี่ยมย่าโจเสร็จละ
หลังนึงก็เป็นล้านเป็นล้านเลยนะสมัยหลัง
ใช่ไหม
เออ
โอ้โห มีผุบ มีผุบเดียว
เออฮุบมีฮุบอยู่
แต่มีลานจอดรถทางนู้นเนาะ
อืมลานจอดรถใหญ่ นี่หลังเนี่ยแบบนี้นะเป็นล้านเลย
อืม
หลังซ้ายมืออีกส่วนใหญ่แถบนี้แหละนะจอยแต่หลังใหญ่
ใช่ไหม อันนี้ก็วัดไม่ใช่เหรอในโบสถ์อ่ะ
เอออันนี้ก็คาทอลิก
อ๋อ
คาทอลิก
ทางไปบ้านย่าโจน
เออเขาเลี้ยวขวาไปบ้านยายโจน
จอยเคยไปมาละ
อืม
จำได้ เห็นไหมนะขนาดมาครั้งเดียวก็ยังจำทางเขาได้
เออจำทางเอง
อืม เคยมาครั้งเดียวตรงนั้นสองปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ยังจำทางเข้าได้
นี่แถบนี้ก็เป็นร้านจอยบ้าน
ใช่ไหม
เออถ้าก็มันผสมราคาร้านนะสำหรับพี่นะเออ
ไม่ไม่สมสำหรับจอยก็ว่าไม่สม
อืม
นั่นแหละทุกคนจอยมาเยี่ยมคุณย่าโจนแล้ว นะคะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยกับพี่สายด้วยจ้าขอบคุณค่ะบายบาย
อืมบ๊ายบาย